ครับก็กราบสวัสดีครับนะครับ ขอต้อนรับสู่ ช่องสารแหน่ซอกแซก Channel นะครับกับการดูเพชรที่ยังไม่จบนะครับอยู่ที่ DT ที่ 25 แล้วกล่องนี้นะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับคอนเซ็ปต์ยังเหมือนเดิมนะครับกับเครื่องตรวจเพชรรุ่น Predator Gem นะครับ ฟีลินัมผมพูดผิดหรือเปล่านะครับ Gem Tester 2นะครับนะฮะ ก็ ผมก็ดูค่าตามความจริงเนี่ยนะฮะ เนื่องจากเครื่องนี้นะครับ ตรวจแล้วไม่สามารถบอกชื่อชนิดของพลอยได้นะครับนะฮะแต่ถ้าเพชรก็ยังตรวจได้นะครับแต่ก็ยังไม่ได้รับ การยอมรับนะครับมันต้องเป็น เครื่องนี้เท่านั้นนะครับเครื่องนี้เท่านั้นนะครับถึงจะเป็นที่ยอมรับนะครับนะฮะ ครับ ร้านเพชรพลอยร้าน กรมทรัพยากรก็ต้องยอมรับตัวนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าราคาแพงมากนะครับแพงมากจริงๆอ่ะไม่เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเรามาตรวจดูกันเลย นะก็ ข้างหลังนี้กล่องเพียบพับไปหมดเลยนะครับ ก็มาดูกันนะครับพี่ก็ส่ง นี่ฮะ รอบที่แล้วก็ส่งกลับไปแล้วนะครับพี่เขาติดใจนะครับก็ส่งต่อ นะครับแล้วก็ พี่อะไรนะที่ส่งมาที่ผมประกาศไปวะนะพี่อะไรนะเดี๋ยวนะจำไม่ได้ เป็นอะไร ที่ส่งหินพวกหินคอร์สหินอะไรมานะครับ ชื่อว่า อามิระลาหุนะนะครับพี่อามิระลาหุนะก็ได้โทรติดต่อเข้ามาแล้วนะครับ เมื่อพี่ก็โทรติดต่อมาเรียบร้อยก็บอกว่าจะส่งมาใหม่นะครับจะส่งให้มาใหม่ นะครับ อย่าลืมนะครับ ใส่ชื่อ ที่อยู่เขียนในอีกซองหนึ่งใส่เข้ามาในกล่องนี้นะครับเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาหรือตามหาได้นะครับชื่อและเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ ใส่เงินใส่ในนี้ได้เลยนะครับค่าตรวจ150นะครับค่าส่งกลับ100 บาทรวมเป็นทั้งหมด250 บาทเท่านั้นนะครับนะอันนี้ครับพี่เขาส่งมาให้นะครับ ถูกต้องนะครับ แต่รู้สึกว่าพี่เขาจะลืม เขียนที่อยู่กลับเปล่าวะ <laughs> อันนี้ครับนี่ฮะคือค่าส่งกลับนะครับ100 บาทนะครับ ทำถูกต้องครับผมนะฮะ อะไรอ๋อ แหวนครับแหวนตรึดตรึดตรึด ครับ โอ้โห เป็นแป้งเลยนะครับโอ้โหนะฮะ ใคร เห็นหรือยังครับแหวนวงนี้นะฮะ โอ้โห ไม่ใส่ของเขาดีกว่านะไม่ใส่ นะครับเดี๋ยวมันจะดูเป็นการเสียมารยาทนะครับแหมก็อยากลองเหมือนกัน ล้อมด้วยเพชรนะครับ4 เม็ด ลายไทยด้วยนะครับเป็นแหวนเงินนะแหวนเงินแท้ นะครับเดี๋ยวผมลองเช็คดูก่อนนะครับว่าเป็นอะไร ตอนนี้ผมก็เตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว
ขึ้นสูงนะครับ
ก็มาดูนะครับนะว่าเป็นอะไรนะครับ ผมดูแล้วน่าจะเป็น เดานะครับเป็นรูบี้ไม่งั้นก็ sapphire นะครับถ้าจริงๆก็อยากให้เป็น diamond ไปเลยนะครับ ดูขึ้นเป็นอะไรนะครับโอ้ขึ้นดิ่งอะไรครับดิ่งเลยนะครับ ขึ้นดิ่งเลยนะฮะอันนี้ครับ นับขึ้นมา sapphire นะครับ จี้ตรงนี้เลยนะครับจี้ตรงนี้เลย นี่ งานเก่านะครับงานเก่า นะครับขึ้น sapphire นะครับเห็นไหมครับเห็นชัดไหม นะครับ ของแท้นะครับนี่ครับ ใครไม่เคยเห็น sapphire แท้ๆนะครับดูนี่เลยนะ เป็นบุตาแล้วนะครับนี่ sapphire แท้ๆ นะครับไร้มลทินนะครับไม่ว่าจะขูดจะขีดนะครับไม่มีรอยแน่นอนนะครับ รอยเขาไม่มีนะครับ นี่ครับนี่ครับน้ำหนักหนักเยอะมากนะครับใครยังไม่เคยเห็น sapphire แท้นะครับ นี่ sapphire แท้แท้เลยนะครับ กล้องโฟกัสหน่อย ฮะ นะไม่มีรอยนะครับดูได้นะครับไม่มีรอย ของแท้อย่างแน่นอนนะครับ นะแล้วก็ตรวจให้ดูอีกทีนะฮะตรวจให้ดู ทีละจืด ไปนะครับมา เจ้าของเห็นคงชื่นใจนะครับแหมนะครับ นะฮะวงนี้ ดูนะครับดูนิ้วผมก่อนนะดูประมาณนี้นะผมไม่กล้าใส่ของเขานะครับนะฮะ นะ แล้วก็มาตรวจ เพชรล้อมนะเพชรล้อมเพชรล้อม นะเพชรล้อม ว่าขึ้นไปถึงไหนนะครับ โอ้ diamond นะครับขึ้นไป diamond นะฮะ diamond นะครับ นะฮะ มีกี่เม็ดครับมี4เม็ด นะตัวนี้น่าจะได้เม็ดเดียวกับ diamond เหมือนกัน diamond เหมือนกันครับนะเพชรแท้ นี่ก็ diamond นะครับขึ้นสุดนะครับใครเคยเห็นไหมครับนี่ครับ diamond นะ เดี๋ยวก็ผมจะมาเอาเครื่องนี้ให้ดูนะครับนะช่วงที่รอ นะครับ ตรวจไปแล้วนะฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นะครับ เพชร4 เม็ดนะครับเห็นไหมครับ นะ แทบดูไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นเพชรนะครับนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวผมมาตรวจฝั่งนี้หน่อยนะครับ นะฮะในที่สุดเราก็ได้เห็นของจริงนะครับตรงนี้เป็นแก้วนะครับนี่ นะครับดับ ดูเครื่องนะครับ ขึ้นไปเคลียร์นะ อ๋อเครื่องมันไหวอยู่นะครับขึ้นไปเคลียร์แล้วนะครับ โอเค นะ อันนี้ก็ อ้าว diamond นะครับนะฮะ นะครับขึ้น diamond จริงๆอันนี้ผมมีเข็มจี้มันมีบล็อกเหล็กอยู่แล้วนะครับ สุดเลยนะครับตัวนี้สุดเลยนะครับ นี่เลยนะครับ นี่ครับ เปิดนะสนุกมากเลย ดูซินะครับจะให้พลังงานค่าความร้อน ตืดนะครับฝั่งนี้ออกจะมารูบี้นะครับนะฮะ รูบี้นี่ก็คือทับทิมนะครับทับทิมสยามเนี่ยแหละครับ นะฮะ อยู่ในตระกูลนี้นะครับอยู่ในตระกูลนี้นะครับ ซับไฟตระกูลนี้นะครับมีค่านะครับ ชุดนี้มีค่าเลยนะครับ นะแต่ไปตกไปทางซับไฟมากกว่านะครับ นะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนะครับ นิดเดียวนะครับ นะฮะ ถ้าเป็นแก้วเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นแก้วนะครับ โอเคนะฮะ ของพี่ประพันธ์นะหรือเรียกว่าพี่พันธ์นะครับ แกก็บอกว่าช่วยโฆษณาขายเม็ดนี้ให้ทีนะครับ แหมจะเริ่มทับทิมตัวนี้ เท่าไหร่ดีนะครับทับทิมนะครับ เนี่ยเป็นสองอย่างเลยนะครับ นะฮะแซฟไฟก็ใช่นะครับ ไปไม่ถูกเลยคันนี้นะฮะ นะครับแหม ของแท้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเหล็กนะตรวจโดนเหล็กนี้ก็จะขึ้นอย่างนี้วับ จะเสียงดังอย่างนี้เลยปี๊ดเลยนะครับคือถ้าโดนเหล็กนะโดนเหล็ก นะครับนี่ถ้าเด็กนะครับแต่เราจี้ถ้าผมจี้โดนเพชรเข้าไปจะไม่มีเสียงนะครับ นี่ครับเพชรแท้ครับมาวางไว้นี่ก่อนครับ นะครับ วงนี้หนักเท่าไหร่นะ ผมชั่งทั้งวงเลยนะครับ อยู่92อยู่ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้ครับ แต่อยู่นิ่งๆอ่ะ 92.85 อ่ะ 92.85 นะครับตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาลองตัวนี้นะครับ ดูว่า เขาจะไปได้ไหมนะครับ ผมจะลองตรวจตัวนี้กันนะครับ เพื่อเป็นการเปรียบเทียบ นะ ตัวนี้ก็ขึ้นนะครับ ยังไงครับ นะถ้าขึ้นสุดนะครับผมตั้งไว้ขีดศูนย์ ลองศูนย์นะครับถ้าเป็นเพชรนะครับถ้าเป็นเพชรนะฮะถ้าเป็นเพชร อันนี้จะโดนเหล็กนิดหนึ่งช็อตนะฮะ นี่ครับเป็นไงครับ จะขึ้นสุดนะครับเพชรแท้แท้แท้นะครับจะขึ้นสุดเลย เนี่ย นี่ครับ จะเสียงอย่างนี้ก็คือโดนเหล็กนะครับแต่ถ้าเสียงไม่มีช็อตเลยนะครับแสดงว่าเราจี้โดนเพชรนะครับเนี่ย ครับลองสังเกตดูนะครับว่า นะ เราอาจจะไปเจอหินนะครับหินที่มีธาตุนะฮะมีธาตุเหล็กหินที่มีค่าความแข็งเหมือน เราจะเข้าใจผิดได้นะครับว่ามันเป็นเพชรนะครับ เนี่ยอยู่ประมาณนี้ นะครับเริ่มที่ศูนย์เลยนะครับนะ นะครับ ผมถึงแนะนำว่าให้ตั้งศูนย์นะครับแต่ก่อนนี้ผมเคยแนะนำให้ตั้ง4แต่ถ้าพวก4เนี่ยมันจะเป็นพวกคอร์สพวกคริสตัลนะครับมันจะขึ้นเป็นแค่9นะครับ นะ เห็นไหมครับ เครื่องนี้ตรวจได้นะครับตรวจได้ แต่เพียงว่าเราจะไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไรนะครับ ส่วนเพชรนะครับเพชรต้องตั้งอย่างนี้นะครับ นี่อันนี้ เว้ยอันนี้โดนเหล็กครับเมื่อกี้ ครับขึ้นนี่ครับจะขึ้นอยู่อย่างนี้เลย นะครับ อันนี้ผมมาจี้นะครับ ถ้าเป็นพลอยเป็นรูบี้ขึ้นยังไงนะครับ ขึ้นอยู่ที่6นะครับพวกพลอยพวก ซัพพลายนะครับนะฮะ1 2 3 4 5 6นะครับ6นะครับ เฮ้ยนะครับ จะไม่มีรอยหรอกครับพวกนี้นะครับ มาตรฐานนะครับ อยู่ที่ประมาณนี้6 7 8นะครับ นะก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับพี่เขา นะฮะ อ่ะครับ ก็ อันนี้เราจะไม่รู้นะฮะว่ามันคืออะไรนะครับ แต่ถ้าเครื่องนี้นะครับรู้ทราบอย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ผมก็มาตัวเครื่องนี้ดูนะครับ รู้ไหมครับคืออะไรนะครับถ้าผมบอกไปผมก็ว่ามันเป็นพวก คิดเป็นคอร์สเป็นคริสตัลแล้วก็เป็น อาเมนทิสพวกตระกูลนี้นะครับ จะลองมาดูกันว่าใช่ไหมครับ นะขึ้นมาอยู่ที่ตระกูล amethyst นะครับพวกนี้ครับ เนี่ย amethyst คอร์สแล้วก็อยู่เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ในตระกูลนี้เลยนะครับ เราก็จะเรียกไปตามสีนะครับแล้วก็ ไม่ห่างกันมากนะครับอันนี้ก็ของพี่คิงนะครับพี่คิงนะ แล้วก็มันตัวของพี่คิงนะพี่คิงก็ส่งมาได้ดูตั้งนานแล้ว นะครับ นี่ครับ ไปถึงไหนครับ กลับหล่นมาเหมือนเดิมนะครับ ไม่ห่างมากครับไม่ห่างมากดีนะครับให้อยู่นี้ ครับจุดชื่อตรงนี้นะครับ นะ ก็อย่าลืมครับค่าส่งเหมือนเดิมนะครับค่าส่งเหมือนเดิมนี่ นะครับ นะครับขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วนะครับพี่คิง ขึ้นไปไหนเอ่ยสเปนิวนะครับ หล่นมาอยู่ตรงที่ คอร์สเหมือนเดิมนะครับ คอร์สคิตตันนะครับ นี่ครับจะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ถูกเป็ดที่เห็นชัดๆนะครับ นะครับ ใครมีอัญมณีที่เก็บได้หรืออะไรเงี้ยก็มาลองมาส่งดูนะครับตรวจดูครับ ค่าตรวจไม่แพงนะครับถือว่าช่วยสนับสนุนช่องนะครับ นะ จะได้หายสงสัยเพชรหรือเปล่าเนี่ยเพชรหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ขนาดสวยๆอย่างนี้นะครับนี่ครับก็เป็น อยู่ในคริสตัลนะครับ white quartz นะฮะจะรวมกันเลยนะ เนี่ยก็อยู่นี่เลย อยู่นี่ครับ ไปไหนเลย นะอันนี้ ดิ่งเข้าไปทางนี้นะครับ ชื่อมันใช่แต่ว่ามันต้องดูตรงฐานนะครับฐานสีดำแล้วเราก็มาดูว่ามันคืออะไรอีกที นะครับยังอยู่นี่ยังอยู่ตรงนี้นะครับยังอยู่ตรงนี้นะครับถ้าลูกศรชี้มาตรงนี้ก็โอเคนะครับ เราก็จะเปลี่ยนชื่ออีกอย่างหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะว่าเอ้ยไปกรมทรัพยากรคราวนั้นแหม ไม่ได้เห็นไม่ได้ดูนะฮะ ก็ดีผมก็เลยซื้อเครื่องมาให้ดูนะครับว่า เนี่ยครับที่ผมตรวจเนี่ยเขาก็เป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะอันนี้ผมซื้อมานะครับซื้อมานานแล้ว ดูว่าคืออะไรนะครับ นี่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ โอเคนะครับ ซื้อมา200 <laughs> คุ้มแล้วครับ ราคานี้ เดี๋ยวตรวจให้ไวๆเลยนะหลายคนอยากจะรู้ ครับถ้าเป็นเพชรมันจะวิ่งขึ้นแบบตรงนี้เลยนะครับนะฮะสังเกตได้ นะครับ นะฮะ ไว้นี่กันแล้วกัน ขึ้นไปสุดนี่เลยนะครับ สปิเนลก็ไม่ อยู่ในตระกูลสปิเนลเหรอตัวนี้นะฮะ โอเค นะครับให้ตรงใจไปเลย นะครับตัวนี้สวยนะครับสวย นี่ นะครับตัว นะ อันนี้ก็สวยนะครับที่พี่กิ่งก็บอกโอ้โห ยังกับเพชรเลย ครับรูปร่างเจียขึ้นมาเองนะครับ นี่เลยนะครับ อยู่ในพวกตระกูลคริสตัลนะครับแต่ไม่ใช่เป็นแก้วนะครับนะไม่ใช่เป็นแก้วนะครับ ออกจากผลึกสมบูรณ์ด้วยซ้ำไปนะครับนะฮะ แล้วอีกตัวนึงก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับนะแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับขอแสดงความดีใจด้วย
ครับก็กราบสวัสดีด้วยนะครับ <coughs> นะ ก็แหวนวงนี้นะครับของพี่ประพันธ์นะครับนะ จีบกันเอง <laughs> เม็ดใหญ่มากนะครับเม็ดใหญ่นี้เพราะนิ้วผมใหญ่นะฮะเม็ดใหญ่มาก ล้อมเพชร8เม็ด เพชรนะครับตัวนี้นะครับที่เพื่อนผมซื้อมาในอย่างนี้เขาเรียกสตางค์นะครับ1สตางค์นะครับ นะ1สตางค์นี้ก็ คิดเอาเองราคาเท่าไหร่นะครับ8เม็ดนะครับ8เม็ดนะครับ นะแค่แหวนเงินด้วยนะฮะแล้วก็เป็นทับทิมแท้นะครับนะฮะ sapphire นะตระกูล sapphire นะครับ นี่นะครับ นะพอจี้ไปแล้วเป็น sapphire นะครับนะแล้วก็เป็นทับทิมด้วยนะครับอยู่ในนี้ UK มีตัวเดียวกันนะฮะ แล้วก็ตัวนี้สวยสวยนะครับถ้าผมดูเสร็จแล้วก็ผมก็จะส่งกลับนะครับ ก็เบอร์โทรนี้เลยนะครับถ้าจะจีบพี่เขานะครับว่าวงนี้ขายเท่าไหร่นะครับ ผมก็ไม่กล้าตั้งราคา นะผมคิดว่าแพงนะครับก็คิดแพงอยู่นะครับก็ นะเบอร์นี้เลยนะเบอร์พี่ประพันธ์
0650465434.
0650465434 นะครับ รับรองนะผมการันตีจากเครื่องตรวจตัวนี้เลยนะครับว่า ของแท้จริงนะครับของแท้จากธรรมชาติเลยนะครับ แหมเขาก็เพิ่งเคยเห็นนะครับนี่ฮะเอาไปก็ขัดเงาอีกนิดนึงหรือว่า ไม่งั้นก็ไปแต่งใหม่นะครับแต่งใหม่หาแท้ๆยากนะครับคนที่ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับคนซื้อพลอยซื้อเพชรซื้อพลอยนะครับจัดว่าเป็นเพชรแฟนซีนะครับเนี่ยนะครับ อยู่ในตระกูลเพชรแฟนซี
นะครับไม่กล้าใส่คนลุกเหมือนกัน <laughs> นะเดี๋ยว ใส่ก็ดีเนาะลองใส่ไหมอ่ะ ใส่แล้วจะเสียราคานะ จากใส่ อ่ะไม่เอาดีกว่าไม่ใส่ดีกว่าครับ เพื่อเจ้าของเพื่ออะไรเงี้ยจะได้ไม่เป็นมลทินครหาก็ถือว่า ได้อยู่ในมือของผมแล้วนะครับของนายบุญยฤทธิ์นะครับได้เป็นที่ตรวจสอบนะครับแล้วก็ยืนยันอีกคนหนึ่งว่าได้ตรวจสอบเพชรนี้แล้วนะครับนะเดี๋ยวผมจะ ไม่ทำสัญลักษณ์หรืออะไรไว้นะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะครับคิดว่าการที่ได้ดูคลิปนี้นะครับสมาชิกทุกท่านที่ได้ดูคลิปนี้ก็คงจะประจักษ์นะครับกับสายตาแล้วว่าเครื่องแบบไหนตรวจยังไง แบบไหนถึงจะเป็นเพชรนะฮะแบบเครื่องยังไงถึงจะอะไรเงี้ยเราก็จะเดาหรือจะ ไม่ต้องลงทุนนะครับการซื้ออุปกรณ์พวกนี้นี่ก็100 กว่าแล้วครับ150นะผมก็แนะนำว่า เราไม่ต้องไปเสียค่ารถค่าเดินทางหรอกนะครับส่งมาให้ผมตรวจก็พอนะครับส่งมาแล้วก็ผมก็ไม่ได้คิดแพงครับไม่ต้องเสียค่าน้ำมันก็ส่งค่ากลับนะค่าส่งกลับมาก็100 บาทนะครับ100 บาทถ้าไกลหน่อยอาจจะควักทุนนิดนึงนะครับนะฮะ ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ถือว่า ทั่ว อาณาจักรของประเทศไทยก็100 บาทแล้วกันนะครับถือว่าเยอะแล้วครับ ก็เอามา ถัวเฉลี่ยหักเหลือก็ไม่เป็นไรค่ากาแฟค่าโดเนทของผมนะครับส่วนค่าตรวจก็คือ150ทั้งหมด250เท่านั้นเองนะครับนะฮะ ขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจะเป็นของสมาชิกท่านใดที่สนใจในการดูนะครับ โปรดติดตามชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด sub กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ จุ๊บจุ๊บ
探し物するたびと夢を抱くために旅に出るの。険しい道で何度転んでも光が待っているんだよ。